สิก้อย
อ๋อ
ก้อยจักหน่อยพ่อได้กินกับตำหุ่งแม่นก้อยตุ๊ตู่นำ
กินกับตำบักหุ่ง
ทางนี้สิตำบักหุ่ง
แม่นถนัดแบบนี้หรือเอาตอนแบบนี้เองคือ
แบบนี้มันจั่งแซ่บ
โอ
ลูก้ศิษย์พยาการตัวนี้
โอ้
โอ้ยมีตู่พ่อใจลูกสาวตำหุ่งสู้กิน
อืม
อืมบุ้ย
อืม
ฝึกเมตู่เมตู่ฝึกลูกสาวเฮ็ดแนวอยู่ที่กินสู้กิน นี่
เขย่าเมนูกุ้งเขย่า
เขาเอา เอาละมันนี่
เป็นหมอ
อืม
พี่น้องจังสิได้เห็น
นี่มีตู่
จ้าหวัดดีจ้าซอยบักดินไม้ให้พ่อใหญ่รุ่นจ้า
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุหมองสุบอลแล้วครับ กำลังที่หั่นนั่น บักลีนฟ้าหรือว่าบักลีนไม้เนาะเพิ่นว่า
เอิ้นซอยก็ได้เอิ้นหั่นก็ได้
เป็นหั่นก็ได้นี่ กินกับก้อยกุ้งป่นกุ้งมื้อนี้ กำลังหั่น เมตูหั่นแมงเมตัว
เอ้า แม่น
หืม
ยังดิดๆอยู่นั่นแหม
ไป
ตุ๊ด
ตัวตัว
เออเอาตุ๊ด
ห่วยสั่งว่าแท้
เอามาจังไดนั่นน่ะ
เอา
เฮ้ยคือบ้านนั่น บ้านนั่นแหม
อีแม่เราเฮียนไปหมด
บ่ได้รอกุญแจหอยอยู่นั่นน่ะ
อ้าวหวัดดีจ้าแม่หวัดดีจ้า
เออหวัดดีหวัดดีลูก
กุญแจหอยอยู่หั่นแหม
โอ้ หมากันตกเข้ามาว่ามัน
คนไปแลนลัดอยู่พุ่น
เข้าไป เด้อ ได้ยังล่ะลูก
แต่พักเกษตรมาเก็บมานำทาง
ป่าตัวลูกเมียตัว ลูกเมียตัวเสื้อไผ่เมียตัวคักจะงานนี่
เก็บมานำทางมาหันนี่
โอ้
เอากุญแจหอยอยู่หั่นอยู่แหม
ปะตัวปะตัวล่า
ย่างจนเมื่อย
มันเมื่อยอยู่อ่อนที่ติดซ้ำนี่ ที่อัน
อีแม่เฮ็ดหยังกิน
ว่าสิก้อยกุ้งตูกินเป็นบ่ล่ะ
อ๋อกินเป็น
ขัวเอาแล้วเนาะตัวตัว
คั่วเอาก็ได้คั่ว
แม่น
ปะตัว
แล้วกัน
มึงสิกินก้อยกุ้งน้ำพอขัวก็ได้คันกันนั่นขัวกับกุ้งเต้นก็ได้หรือสิป่นสิซูโบก็ได้เนาะ
ตูเก็บผักเกษตรมาตูว่าสิตำบักหุ่ง
ง่าย
มีบักหุ่งบ่แม่
พอดีตัวกัน
มีอยู่เด้บ่อึดอยู่สาหน้าหน่อยพอเสี่ยง
พอดีตำอยู่ดอก
อ๋อ
เดี๋ยวแม่ไปเอามา
เดี๋ยวมีตู้ไปเอาพุงจะข้าวกันเด้อ
ล้างสามน้ำสี่น้ำแล้วเด้บัดนี้
นี่แนวใส่ง่ายเฮา
เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดก็ไปรุ่น
สิก้อย
อ๋อ
ก้อยจักหน่อยพ่อได้กินกับตำหุ่ง
หวายตุ๊ตู่จังน้อยเนาะ
แม่นก้อยตุ๊ตู่นำ
กินกับตำบักหุ่ง
ทางนี้สิตำบักหุ่ง
กำลังสิตำบักหุ่งจ้า
โอ้
ตุ๊ตู่
ตำหุ่งสู้อั่นเมตู่กินมื้อนี้
ขัวขัว ซื่อๆ ขัวซื่อๆบ่ก้อยแม่นบ่
บอกเอาพ่อก็สิก้อยอยู่โอ้
ขัวซื่อๆก็ได้แม่
ขัวกินกับตำบักหุ่งแหม
โหขอยกินกับตำหุ่ง
บ่ได้เตรียม
อืม
อาหารไว้ถ้าลูกเราเพราะว่าพากันไปยามเขา
เออดีละมาได้ก็กินซะละเถอะ <laughs> ไปไปตู้แวงไปขว
นี่ล่ะบ้านๆนี่ล่ะ กินอาหารบ้านๆเฮานี่ล่ะ
แม่น สำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้
บ่ได้เตรียมไว้
อัน ขัวกุ้งก้อยกุ้งนี่กินกับตำหุ่งพร้อม
มีหยังก็กิน
ขัวน้ำเต่า
แม่นผัวให้ลูกกินกับตำหุ่ง
วัยรุ่นต้องก้อยแล้วกินกับตำหุ่งสิที่เด็ดเลยเด้
เอา แม่นเอาตัวสดๆไว้ท่าเจ้าดู นี่สดสดๆนี่ พ่อบ่ซ้ำนี่ไปยังรุ่น
มันหลายพวกเอาออกอีก
เอาออกอีกมันเนาะ
เออเอาออกอีกเอาออกอีกเท่า
นี่บ่พอแล้วเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้ล่ะก้อย ก้อยหลายๆเติบอันนี้ก็สิไปคั่ว
ไป
สดๆได้ใส่งอมๆ
แม่น
ข้าวเดียวก็ได้กินได้ขวกุ้งเพิ่นรุ่น
บ่โดนเลยครับ
เพราะว่ามันนั่น
เอาสุกไรมันนั่นแข็งมันบ่นุ่มเท่าทานเอาเด้นี่
สุกง่าย เดี๋ยวทานบ่ทานก็ต้องชิมซะก่อนตัว
หือ
บ่แม่นเข้มคักน่ะไปลูกกินมันกิน
นี่ <laughs> ทานบ่
พอดีล่ะ
นี่เอาเอาไปไปใส่จาน
อืม เดี๋ยว ไปเกลือเกลืออีกมันสิเข้ม อาย
หอมห่วยห่วย
อายโสดโสด
ไป
เอาไปรุ่น หอมห่วยๆอยู่ได้เนาะขัวกุ้งก็ได้
โอ้ยครับยัง
อืม
โอ้ยกระเทียมจีบเดียวสูตรอันกะทิน้อยตัวนี้ โอ้แสดงว่า เบิ่งกะทิน้อยเด้นี่
F เอฟ ซี กฐินน้อยจ้ะ
เตี้ยโอ้ย กระเทียมกระเทียมจีบเดียวเพิ่นว่า ตำแซ่บๆนัวๆกินกับก้อยกุ้งว่ามันสิคักที่สุดตัว
อืม อืมคักปานหยังล่ะพ่อ
อืม ฝนตกบ่เดินทางมานี่บู๊ยเดินทางมาพุ่นน่ะคือเว้าคักแท้
ตก ตกเรื่อยเรื่อยจ้ะ แต่บ่ตกแรงปานใด
อืม ผงแซ่บผงนัว
ผงนัวจักหน่อย
อืมสองช้อนก็
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม บ่ใส่บ่แซ่บซะเลย เพิ่นว่า งวดหนึ่งอันพอเฮ็ดแจ่วเนาะพอเฮ็ดแจ่วว่าบ่ปุ๋ยโอนเสียเปียกว่าหุ้ย คือบ่ได้ใส่ผงชูรสนี่ล่ะพอรุ่นบ่ล่ะโอ้ยแม่นอีหลีเสียเปียกซั่นดอก <laughs> อ้าแสดงแสดงว่าก็เดียวกันอยู่ซั่นดอก
เจ้าน่ะได้ท่วงเอาว่าติ
อืม เพราะว่ามื้อนั้นลืมอีหลียอมรับอยู่ว่าลืม น้ำตาลไปเล็กน้อย พอประมาณนี้
ต้องเติมความนัวจักหน่อย
ลูกอีสานแฟนพันธุ์แท้ต้องมีปลาแดกปลาร้าแจ่ม
อือ
อืม
ฟ้าก็ฮ้องฝนก็ฮ้อง
อืม
คือจั่งฝนสิมานี่
ใส่หลายเข้มหลายเด้อเพิ่นนี่บอกให้ <laughs> เอาพอประมาณนี้ติ
นิดหน่อย
เทียมบอง
อยู่พุ่นนี่เฮ็ดกินบ่เกี่ยวบ่รู้ตุตุ
บ่ค่อยได้เฮ็ดจ้ะ
บ่ว่าเนาะการงานเนาะ
ซื้อกิน
เอาบักนาวหน่วยสดบ่เอาหน่วยนั่น
หน่วยใดก็ได้นั่นล่ะหน่วยเขียวๆงามๆเนาะตุตุ
เคี่ยวก็ได้
มันยังได้หอมมันน้ำบักนาวหอมเปียกบักนาวไหม
ตู้ย้านมันแต่ขมบักนาว
โอ้โห
อ๋อบ่ต้องเอาเปียกใส่กันยามมันขม
ใส่รสมันยังหอม
อืม
คือจั่งใด
<laughs> ย้าน
ตำแห้งเด้อลูกเอ้ย เอาตากล้องเด้อ <laughs>
โอ้ตอนบักฮวง
มื้อนั้นเคยเห็นน้องแพรมา
อืมน้องแพมา
ตำสู่กินติ
แม่น
แม่นถนัดแบบนี้หรือเอาตอนแบบนี้เองคือ
แบบนี้มันจั่งแซ่บ
โอ
ลูก้ศิษย์พยาการตัวนี้
โอ้ยอย่าไปออกหาแนวเลยไปจีแล้ว
เล่าเบิดแล้วว่าพยาการบอกว่าแม่นเนาะ
ไปจัดจีแล้วตำมันบักนาวสู้ตัวข่อยกิสดเลย
ตำบักหุ่งเงินบักหุ่งหน่วยหนึ่งผู้บ่โพดหกเปียงแปดเปียงบ่เล่าหนึ่งใช่ไหมหนึ่ง เล่าว่า เฮ็ดแล้วเสร็จนั่น เฮ้ยตู้บังแล้วซั่น ตำใส่พริกกำหนึ่งบักหุ่งสี่เปียงพากินเสยทั้งเผ็ดทั้งกินทั้งไห้ว่าเราว่าโอ้ยแม่น
อีหลีแล้ว
โอ้ยหอมเปียกบักนาวห่วยๆแล้วติ
ชิมเบิ่งกันนะพ่อ
ลองดูลูก
อืม อืม
อืมผ่านบ่
แซ่บแล้ว
แบบแบบ
โอเค
แซ่บมาก
เทใส่จานเทใส่ถาด
ใช้จานดีกว่ามั้งมีตัว
ใส่ถาดก็ได้
เอาถาดใส่ถาดเก้าน่ะ
โอ้เนาะ
โอ้
โอ้ยมีตัวว่าใจลูกสาวตำหุ่งสู้กิน อืม
พี่น้องหัว
ไปยังยานยานมันออกจานเตี่ย
เลยสู่หัว
โอ้ย โอ้มีตลูกสาวมามีตู่หัวแห้งเก่าๆเด้อพี่น้องเอ้ยดีเล่าดีใจเนาะ
หัว หัวข่อยหัวกวน
อืมเตี่ย
ข่อยยันมันกลัวหมอกนอกกัน้ตาดนะ
โอ โอ้ยเสียฝีมือถอระดับหมอแล้วเนาะ
ข่อยรุ่น ข่อยรุ่นน้ำ
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวไปดิก้อยกุ้งครับ ลอกก้อยกุ้งเหมือนแมนพันได้กินของง่ายเหมือนกัน เดี๋ยวเวลาก้อยกุ้งเด้อบัดนี้
มีตู่ว่าก้อยเด้อจ้ะ
ให้ตัวตู้เฮ็ดสู้สู้พอสู้แม่กิน
เดี๋ยวมื้อนี้ โชว์ฝีมือให้พ่อกับแม่กิน
อืม
เอา
อืม
แซ่บบ่แซ่บไปจังมารุ่นเด้อจ้ะ
อืม บูฮูยมาหลุนซีเบิ่งกันแล้วไอ้ตัว
อัน ถ้าตำฮวงกับยันออกจากถาดแล้วว่าหั่น
อืม
นะ มันละชุดใส่ทำนั่นละ
ชื่อรถเนี่ย ปลาแดกเสียบปลาร้านัว
เพิ่มความนัวอีกแล้ว
แม่น
ละละละ
บูเอาละเอาละเลย
นะ เป็นผู้เก็บจ้ะมัน
เบิ่งภาพรวม มีตู้กับเป็นลูกสาว
ให้เขาชิมบอกเพิ่นนี่รุ่น
โอ้ซิมได้เบิดมีตู้
รุ่นติแม่
อ่า
อืม
เอาเอา เตรียมข้าวคั่วเนี่ยข้าวคั่วแม่ตำ
โอ้เขาครัวเปิดไว้เยอะตัวตำมาใหม่ๆหอมๆนั่น
เนี่ยแม่ ตำเราก็ฮ้อนเอาอันแนวตองปลาแดกฮ้อนอย่างดี้
โอ
ก็ย่านนั่นมันเป็นอัน
ใส่รถลูกซ้อนหนึ่งใส่รถซ้อนประมาณพอประมาณนี้ละ
ใส่อีกก็น้อย
อืมบุ้ย
อืม
ฝึกเมตู้เมตู้ฝึกลูกสาวเฮ็ดเนี่ยอยู่ที่กินสู้กิน
นะ บ่แม่นดอกบางหันรุ่นน้ำคักหัวจัง
พี่
รุ่นน้ำคัก
หัวเตือนหัวเตือนยันบ่เขาอันทาดอ่ะ
แม่นย่านตำหุ่งบ่เข้าท่า
โอ้ยมือเขียมอยู่แล้วล่ะ
เอา บักนาวคือ
บางน้ำบ่มีน้ำ
เอาอีกบ่ตุ๊ตู่
เอาน้อยนี่ไม่ตัว
แม่ปาดให้ อืม โอ้นี่สุดยอดเลยนี่น้ำไหล
อืม
โอ้ยหิวข้าวหอมบักน้ำห่วยห่วยหิวข้าวลืนน้ำลายเอียกเลยพี่น้องเอ้ย
หอมห่วยๆล่ะ หอมห่วยๆล่ะ
อื้อฮือ
ต้นหอมใส่เลยลูกบัดนี้ตัวเลตัวเลใส่กันเลยเข้าใส่กันเลยบัดนี้ หือ นี่
เขย่า เมนูกุ้งเขย่า
เขย่า เอาละบัดนี้
เยี่ยมมันกันเด้อ
ซีมึงดูซีมึงดู
มาแม่ที่ใหม่ก็ได้
อืม
อืม
เมตูซีมึงดู
เดี๋ยว
จางเข้ม
เดี๋ยว ตู้ตู่ พอกันโอ้เข้ากันไปตู้
อืม
เสียดูเสียดูพอบ้างนะ
ตู่ เอาตู่ก็กินเสือติด้วยนี่
อืม
ไม่ได้ลูก
แซ่บบ่
แซ่บ
เอากันว่าแซ่บแล้วก็เอาแม่บ่ซิมก็ได้
ฮะ
แม่ชิมเบิ่ง
บ่
เอาสิมึงดูแม่
เอากัน
นี่แม่มันสิมึงดู
ไปใส่บักดินไม้พร้อม
โอ้โห
อืม
เฮ้ยเท่า
เพิ่มบ่
เอาแม่นข่อยก็จ้างแล้ว
เตี้ยเอาน้ำปลาใส่อีกกัน
ข่อยกินเข้มก็เจ้าเนาะ
เตี้ย
เอาจังน้อยเด้อ ตู้ตู่บ่กินเข้ม
อืม
อืม บ่ค่อยกินเค็มตู้
อืม
เมตู่เล่าหนักอยู่เด้
เอาละ มา
เราว่ากินสีสีจังน้อยมันยังกินของแซ่บมันว่ะ
เอา ไหนเลยมัน
เอาเราลูกบัดนี้โอ้ตักใส่ ถ้วยใส่จานกินของน้ำกัน
เท ความใส่ถ้วยได้แม่
อืม
เอาถ้วยจาน
เทใส่ถ้วยเทใส่จานอยู่บ่ห้องกากน้ำก้นอีกเทคือเก่าหั่นติ
จานนี้จานนี้จานจานนี้มันจังสะอาด
เดี๋ยวดูลูกพอมือนี่
อืม
โอเคเลยงาม หอมกขัวหัวหอมห่วยๆ
หันหน้ามาให้พี่น้องเบิ่งนำแม่หมอ พี่น้องจังสิได้เห็นกก ตักแล้ว
เอาละวันนี้ลูก อือหือ
เป็นจั่งใดพ้อฝีมือ
แซ่บแซ่บพันอยู่ตุด มาว่าพี่น้องขอมกัน
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ผักกระแยงกินกับก้อยกุ้งแซ่บอยู่เด้อ
แล้วก็ยังอยู่นาเราบ่พ้อ
บ่ด้วยลูก ผักเม็ก
อืม
ผักเมย์ก็กินกับป่นกุ้งก็ได้ก้อยกุ้งก็แซ่บ
กินเขาได้เขา
หืม
ผู้ใดเอามาให้พ่อ
เฮ้
อืม
พอไปเก็บในบ้าน
เรือนผู้ใด
เฮียนยายจันไหม
อืม
อันนี้มันผักกระโดดน้ำติ
หืมแม่นพักกระโดดน้ำ
กินข้าวแซ่บบ่แม่มื้อนี้
ฮึ
แซ่บ
<laughs>
ได้หัวตื่นหัวตื่นแต่เช้า
ว่ากันกำลูกสาวมาเจอผมพูกับก้อยกุ้ง
เข้ากันปานหยังล่ะพ่อ
อืม
สดเอาเลย
ยุงเถียบก็จะว่าใครมีเนาะตุ๊ตุ๊
มันจั่งได้อั่น
มี
ย่างมานำทางจั่งได้รู้จัก อั่น เก็บผักเกษตรเก็บต้นใดล่ะ
อืม เก็บรอยนำทางมา
อืมมันหลายโพดดอกผัก
จนเห็นต้น
อั่น บ้านเรา มัน
บ่ขี่รถมาเนาะอัน
ตั้งแต่กุญแจเรือนก็บ่เห็น
เจ้
<laughs> ไม่งั้นก็ห้อย
เข้าเรือนบ่ทันได้อยู่
ห้อยห้อยไว้หลังบ้าน
แม่แม่ตู้ปิดล็อกล็อกไว้ซุมื้อนั่นล่ะ
ห้อยไว้หลังบ้านตำบักหุ่งแซ่บบ่
แซ่บอยู่ทานอยู่ฝีมือ
อืม
ก็แม่นของไผก็แม่นน้องวันศิลป์บ่บ่ต่างกันดอก
อืม
อืมย่องลูกซื่อๆบ่
หืม
บ่ได้ย่องแม่นบ่
โอเคเลยไหมตัว
น้าจิตว่าสิเอากุ้งแม่น้ำโขงมาฝาก
อืมเบาแย่
แม่นจ้ะ กำลังพากันไปหาอยู่
คือบ่เนาะมาเด้อเบาแย่แม่นไผหมดนั่นล่ะ เอฟ ซี สุหมองสุบ่แล้วครับกินง่ายเหมือนกันน้ำไปรุ่นน้ำมีตู้น้ำตุ๊ตู่
อันนี้ของเรากุ้ง อั่น กุ้งนาเนาะบ่แม่นกุ้งแม่น้ำโขงกุ้งฝอยแต่ว่าก็ตัวใหญ่เดะตุ๊ตุ๊
กุ้งฝอย คันเพิ่นว่ากุ้งแม่น้ำโขงมันสิแบบหลังแข็งแข็งแหมแม่
แม่นแต่ว่ามันก็แซ่บกุ้งแม่น้ำโขง
จ้ะ
แซ่บคนละแบบมีตู้กุ้งมันเฮามันแซ่บอีกแบบนึงกุ้งแม่น้ำโขงมันจะตัวใหญ่
หมู่ทางอุบลเพิ่นเอามาเฮ็ดไข่เจียวกุ้งว่าจั่งซี้ล่ะ
หือตีไข่แล้วก็กุ้งใส่ติโรยทอดติบัดนี้อือคันน่ะจุได้มาเฮ็ดสู่แม่กินเด้อเด้อ
แม่นจ้ะ
มันหมูทอดเป็นแผ่นเป็นแผ่นหรอก
แม่นแม่น
เนาะ
คือจั่งไข่เจียวธรรมดานี่เดะพ่อ แต่ว่าใส่กุ้ง
อืม เรากุ้งใส่น้ำ
แม่นจ้ะ พี่อยู่โรงบาลเพิ่นเฮ็ดสู่กิน มาเด้อแอดมินตำน้องทราย
อืม
มากิน
ก้อยกุ้งด้วยวะเตี้ย
อืม เพิ่นว่าสิเลี้ยงหมูกระทะตู้เดะ
อืม
มันว่า
แม่น
อืม
อืมจังไดน้อยนี่พ่อ
เอาไปชุดหนึ่งแล้ววะเตี้ย
บอกว่ากลับบ้านเดี๋ยวตำเลี้ยงหมูกระทะ
มันว่า
อืม
อืม
อืม มันเข้ากันติก้อยกุ้งกับผักเม็ด
แซ่บอยู่ในเมนู
อืม อืมเฮาว่าท่านใหญ่เขาปลูกนั่นสองต้น
ผมห้องปีหน้าผมแล้วสิพ่อกิน
แม่น เด็ดเร็วเดี๋ยวยำบ่ใหญ่เนาะ
แม่น แต่มันได้อายุกัน
เห็นพ่อไปใส่เบ็ดอยู่ทางนาทางใด
หืม
ใส่เบ็ด
อืม
ใส่อยู่นี่หน้าห้องนี่นะ
แล้วเราก็ถืออยู่ได้ต้น
ค่ะ
อืมพอได้อยู่ได้
พาตัวตุนต้องใส่เบ็ด สิบ่เข้ากับตัว
บ่ตัวน้อยคือปีนั้นเด้
<laughs> ปีนั้นพ้อแต่ตัวน้อยน้อย
ทีนี้มีแต่ตัวใหญ่
ปลาดุกน้อยปลาข่อน้อย
ตัวนี้มีตัว
แซ่บ
แซ่บบ่แม่
อืมก้อยกุ้งก็แซ่บอยู่ตัว
อืม
ตัวผ่านอยู่
อืม
แต่มุ่งก็ก้อยกุ้งเข้ากัน จะได้ขอบคุณแฟนครับสมองสวัสดิ์แล้วครับสวัสดีบุญนีวัยรุ่นเมตู้พร้อมตุ๊ตู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า